ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ รายการของเรานะครับ อยากจะชวนเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ได้มาใคร่ครวญพระวจนะคำของพระเจ้า ร่วมกันเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณด้วยกันนะครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราได้รับสิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่มาก คือเราสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเข้มแข็งของพระเจ้า เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระเจ้านะครับ พระเยซูเองก็ได้พูดกับเหล่าสาวกของพระองค์ในขณะที่พระองค์กำลังเสด็จกลับไปสวรรค์ พระเยซูบอกว่าเราจะไม่ทิ้งท่านให้เป็นลูกกำพร้า แต่เราจะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเป็นผู้ช่วยนะครับ ให้เราลองคิดดูนะครับว่าโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนนี้พระเจ้ากำลังช่วยเหลือเราและจะไม่ทำให้เราเนี่ยไปสู่ทางตัน หรือมีชีวิตที่หมดความช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือเราเมื่อเราเจอปัญหาสำหรับคนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าหรือคนที่ไม่รู้จักพระเยซูอะเวลาที่เขากำลังเผชิญปัญหาในชีวิตเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันกำลังจะล่มสลายเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยวในจิตใจเขา จิตใจของพวกเขาก็จะหมดหวัง และนี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ ว่ามันมีสถิติการฆ่าตัวตายสูงขึ้นมากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ แต่เราจะต้องรู้นะครับว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องมีชีวิตเหมือนกับชีวิตเหมือนคนพวกนั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรามีสิทธิพิเศษในพระเยซูคริสต์นะครับ ในพระเยซูคริสต์จะมีการช่วยเหลือของพระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับชีวิตของเราเสมอ ดังนั้นนะครับ หน้าที่ของเราคือเราต้องตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตโดยการให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของทุกวัน ผมขอย้ำนะครับ เราตื่นมาเรามีหน้าที่ตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตและมีความคิดกำหนดความคิดว่าพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางของเราทุกทุกวันนะครับ ถ้าเราแสวงหาทำความรู้จักกับพระเจ้าโดยสุดหัวใจของเราแล้วก็นะครับ แผนงานและความประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับ พระคัมภีร์ที่จะพูดถึงเรื่องความคิดนะครับ ซึ่งพระคัมภีร์ที่จะพูดถึงเรื่องความคิดนี้เราจะอ่านด้วยกันในพระธรรมโรมนะครับ พระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 นะครับ พระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 นะครับ ซึ่งพระคำตอนดังกล่าวได้บอกเอาไว้ว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยมนะครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่ามันมีสิ่งที่มีพลังที่เราจะสามารถดึงออกมาจากข้อพระคัมภีร์ตอนดังกล่าวนะครับ ผมอยากจะชวนเชิญให้คุณผู้ฟังนะครับ ได้ดูในส่วนแรกของพระคำนี้บอกว่าอย่าไปประพฤติตามอย่างของคนในโลกนี้ คือในโลกนี้หรือในยุคนี้เนี่ยกำลังพูดถึงผู้คนที่อาศัยอยู่ในโลกที่เขาไม่รู้จักพระเยซูคริสต์นะครับ พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่าเราซึ่งเป็นผู้เชื่อนะครับ ในตอนนี้เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ คริสเตียนก็มีชีวิตอยู่เหมือนกับผู้คนบนโลกนี้ที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับ แต่เราจะต้องรู้ตัวว่าเราไม่ใช่คนของโลกนี้อีกต่อไป หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือมันทำนองนี้นะครับ เมื่อเรานำผู้เชื่อในพระคริสต์คนหนึ่งมายืนคู่กับหรือยืนเทียบเคียงกับคนที่เขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าหรือไม่ได้เชื่อพระเจ้ามายืนอยู่ด้วยกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเห็นความแตกต่างชัดเจนระหว่างคนที่เชื่อพระเจ้ากับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่พระเจ้าเองเนี่ยอยากจะให้เราดำเนินชีวิตนะครับ มันก็มีความน่าสนใจนะครับที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าผู้เชื่อในพระคริสต์อย่าประพฤติตามอย่างคนในโลกนี้ ตรงนี้พูดถึงคริสเตียน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคริสเตียนเนี่ยไม่ควรจะดำเนินชีวิตเหมือนอย่างคนในโลกนี้ ไม่ว่ามันจะมีเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นแล้วกับชีวิตคนแล้วทำให้คนกลัวนะครับ เครียดนะหรือว่าตกเป็นทาส พระคำตอนนี้ได้บอกไว้ว่าคริสเตียนไม่ใช่คนเหล่านั้นที่จะต้องตกอยู่ในความกลัว ความเครียดนะครับ หรือว่าตกเป็นทาสในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คือมันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตแบบนั้นด้วย เพราะอะไรครับ เพราะในความจริงก็คือเรามีพลังที่จะไม่ประพฤติตามอย่างคนในโลกนี้ คำว่าไม่ได้ประพฤติตามอย่างคนในโลกนี้ไม่ได้แค่พูดถึงคริสเตียนจะต้องไม่สูบบุหรี่ดื่มเหล้าคริสเตียนต้องไม่ล่วงประเวณี มันมีอะไรมากกว่า3อย่างที่ผมพูดถึงนะครับมันมีอะไรมากกว่าที่คำนิยามตรงนี้จะบอกว่าคริสเตียนต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่มีชีวิตที่ อยู่ในทางชั่วร้ายนะครับแต่ความรู้สึกตรงนี้แต่พระคัมภีร์ตรงนี้ได้ขยายไปถึง จริงๆแล้วคริสเตียนก็ไม่ควรที่จะมีชีวิตเหมือนคนในโลกนี้ที่เวลาเจอปัญหาเราจะต้องเครียด กลัวแล้วก็หมดหวังนะครับเพราะว่าถ้าคริสเตียนเป็นเช่นนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการดำเนินชีวิตไม่แตกต่างจากคนในโลกนี้คือเครียด กลัวแล้วก็สิ้นหวัง พระเจ้าอยากให้เราเนี่ยมีชีวิตที่แตกต่างนะครับความเป็นจริงก็คือเมื่อพระเจ้าบอกให้เราดำเนินชีวิตในลักษณะที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องกลัวเครียดแล้วก็หมดหวังตามแบบที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ได้อยากให้เราเหมือนคนในโลกเนี่ยคือเครียดกลัวแล้วก็สิ้นหวัง เพื่อเป็นผลประโยชน์ที่ดีของเราอันนี้ประการแรกเลยนะครับ ประการที่สองก็คือพระองค์ อยากให้เราดำเนินชีวิตที่ปราศจากความกลัวความเครียด นะครับแล้วก็ไม่ได้สิ้นหวัง แสดงว่าประการที่สองก็คือพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมพลังหรือสิ่งจำเป็นที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างนั้นได้นะครับ ผมก็เลยอยากจะท้าทายคุณผู้ฟัง ว่าเมื่อเราได้ยินความจริงตรงนี้จากพระคัมภีร์แล้ว เรามีหน้าที่ตัดสินใจครับว่า ฉันจะดำเนินชีวิตให้แตกต่างจากคนที่อยู่รอบตัว เพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณสามารถจะส่องแสง ในฐานะที่คุณเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์ได้ แล้วเราจะทำยังไง มีพระคำบอกว่าแต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่เสียก่อนเห็นไหมครับ เราจะดำเนินชีวิตที่จะทำให้เราเนี่ย นะครับ ไม่ต้องวิตกกังวลปราศจากความกลัว นะครับไม่ได้มีชีวิตที่สิ้นหวังฉันจะทำยังไงมันน่าสนใจมากเลยนะพระคัมภีร์บอกว่าขั้นแรกเลยนะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่เสียก่อน อันนี้อยากจะชวนทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ มันไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบเราจะต้องเป็นคนคิดบวกเนาะ เพราะว่าคนที่ไม่ใช่คริสเตียนเขาก็รู้จักเรื่องการคิดบวกนะ การคิดบวกคือการที่เรามันจะต้องพยายามด้วยตัวเองอะพยายามคิดยังไงให้เป็นแง่บวก นะครับเป็นการพยายามหนักมากเลยถึงจะคิดในแง่บวกได้นะครับ การที่จะใช้กำลังที่จะคิดให้ถูกต้อง นะครับ มันก็จะมีผลดีเนาะ ที่เกิดขึ้นจากการที่เราพยายามจะคิดบวกอะ แต่พระคำตรงนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าให้เราคิดบวกตามแบบเชิงจิตวิทยาที่สอนในโลกนี้นะครับพระคำตรงนี้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงความคิดและจิตใจหมายถึง การคิดที่เหนือ กว่าการแค่คิดบวก มันไม่ใช่เป็นการคิดบวก และพระคัมภีร์บอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดคือหมายถึงว่าระบบความเชื่อของเราต้องถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องพยายามคิดบวกด้วยกำลังความสามารถตัวเองนะ ความหมายจริงๆก็คือถ้าระบบความเชื่อในใจมันผิด มันก็จะมีความคิดที่ผิดตามมา มันขึ้นอยู่กับระบบความคิดฮะ ถ้าฟังดีๆนะครับ ถ้าคนเรามีระบบความคิดที่ผิด ผลลัพธ์ก็คือความคิดมันจะผิดหรือมันจะลบนะครับ ไม่ว่าเราจะพยายามความคิดในทางบวกแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าระบบความเชื่อของเราอ่ะมันผิดน่ะ ยังไงความคิดของเรามันก็จะออกมาผิดเพี้ยนแน่ คือระบบความเชื่อของคนเนี่ยมันจะเหมือนระบบการบินอัตโนมัติของเครื่องบินนะครับ ไม่ว่าเราจะพยายามคิดภายนอกมากแค่ไหนนะครับ ระบบความเชื่อที่อยู่ในใจของเรา มันจะเป็นตัวกำหนดหรือดึงเรากลับมาสู่จุดเดิมฮะ เพราะมันถูกระบุเอาไว้เป็นแบบอัตโนมัติ ดังนั้นเนี่ยระบบนะครับความเชื่อนะที่มันเป็นตัวที่ดึงเรากลับมาสู่จุดเดิมแบบอัตโนมัติเนี่ย อันนั้นมันถึงสำคัญไงว่าตกลงวันนี้ระบบความคิดของเรามันถูกต้องไหม ถ้าระบบความคิดหรือระบบความเชื่อไม่ได้ถูกต้องทำไงครับ พระคัมภีร์บอกว่าต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนทั้งกระบวนการความเชื่อของเราเลย เราต้องเช็คตัวเองว่าเราเชื่ออะไร เราเชื่อในพระคุณพระเจ้าไหม เราเชื่อยังไงเกี่ยวกับตัวเอง เรารู้ไหมว่าในพระเจ้าเราเป็นใคร เราเชื่ออะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พระคัมภีร์ว่ายังไง มันมีความสำคัญมากเลยนะครับ ที่เราจะดำเนินชีวิตตามแผนงานของพระเจ้าได้ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกไว้ว่าจงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ คือเมื่อความคิดหรือระบบความเชื่อของเรามันถูกเปลี่ยนใหม่ ชีวิตของเรามันก็จะเปลี่ยนนะฮะ ถ้าระบบความเชื่อของเราเปลี่ยน ชีวิตภายนอกของเรามันก็จะเปลี่ยน ลองคิดถึงความจริงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกุญแจสำคัญมากเลย ถ้าเราอยากเห็นชีวิตการเงินของเราเปลี่ยน อยากเห็นสุขภาพของเราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ชีวิตคู่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น คุณอยากจะให้ทุกด้านของชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แล้วก็บอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ทำยังไงฮะ อะไรเป็นกุญแจสำคัญที่จะให้ทุกอย่างในชีวิตมันเปลี่ยนไปในทางที่ถูกต้องและดีขึ้น แน่นอนครับ ตามพระคัมภีร์เลย เราต้องเปลี่ยนระบบความเชื่อใหม่ทั้งหมด นะครับคำถามก็คือเปลี่ยนยังไงล่ะ ความเชื่อของเราต้องเปลี่ยนยังไงนะครับ กลับไปดูในพระธรรมโรมในบทนี้นะครับในบทที่12นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเอาความจริงทั้งหมดที่อาจารย์เปาโลผู้เขียนหนังสือไปถึงคริสตจักรชาวโรมเนี่ยอาจารย์เปาโลบอกว่า บทที่1จนถึงบทที่11พูดถึงพระวจนะคำความจริงว่ายังไง นั่นแหละ เปลี่ยนแล้วก็คิดเห็นตามนั้นเลย ทีนี้เราก็เลยต้องไปดูใช่ไหมครับว่าตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่11เนี่ย อาจารย์เปาโลก็เขียนหรือพูดถึงเรื่องอะไร นะครับคร่าวๆนะครับพูดถึงเรื่องการที่พระคุณพระเยซูทำงานให้กับเรายังไงบนไม้กางเขน อะไรคือการงาน ไม้กางเขนของพระเยซูอะไรคือการงานของพระคุณของพระเจ้าของพระเยซู มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจตรงนี้ อย่างละเอียดเลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยนะครับ พระคำตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่11เนี่ยจะพูดเลยนะว่า เมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วตัวตนใหม่ของเราในพระคริสต์เนี่ยเป็นยังไงอันนี้คิดเองไม่ได้แต่ต้องศึกษาจากความจริงในพระธรรมโรม เป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะครับ ความจริงเนี่ย ถูกเปิดเผยออกมาทั้ง11บทในพระธรรมโรมเลยนะ นั่นแหละครับ ไปศึกษาตรงนี้ให้เข้าใจ จริงๆนะครับว่าความจริงตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่11เนี่ยเขาบอกว่ายังไงนั่นแหละครับปรับให้คิดตามนั้น เราไม่ได้เปลี่ยนความคิดโดยการพยายามคิดบวกนะฮะ แต่เราเปลี่ยนความคิดของเราให้ตรงกับความเป็นจริงของข่าวประเสริฐที่อยู่ในพระคัมภีร์ และเนี่ยแหละคือเหตุผลที่คริสเตียนไม่ควรจะพยายามที่เป็นคนคิดบวกด้วยตัวเองแต่คริสเตียนจะต้องเป็นคนที่ศึกษาความจริงของพระเจ้าแล้วเชื่อแล้วคิดตามนั้น ใช้ตรรกะใช้เหตุผล นะครับแล้วก็แช่ ของพระคัมภีร์และแช่ความคิดจิตใจของเรา อยู่ในความจริงของข่าวประเสริฐตามหลักการของพระเจ้าในพระคัมภีร์ ผมบอกคุณเลยนะครับว่าเมื่อระบบความคิดระบบความเชื่อของคุณผู้ฟังเปลี่ยนชีวิตภายนอกเปลี่ยนแน่นอนครับ เปลี่ยนแน่นอนนะครับ แต่ มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะครับ แต่ผมขอหนุนใจนะฮะคุณต้องศึกษาพระคัมภีร์คุณต้องศึกษาความจริง คุณต้องศึกษารายละเอียดของการบังเกิดใหม่คุณเป็นใครในพระคริสต์อะไรคือพระคุณศึกษาครับ คุณจะค่อยๆเมื่อคุณเข้าใจความจริงตรงนี้คุณจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เนี่ยคือวิธี เลยนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับผมอยากจะดึง ส่วนสุดท้ายออกมาให้เราได้ใคร่ครวญกัน เราเอาความจริงมาเปลี่ยนความคิดจิตใจของเรา พระคัมภีร์บอกว่าแล้วนิสัยภายนอกของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย ฉบับภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่าเราจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ดีอันนี้การแปลของฉบับภาษาอังกฤษนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับได้หมายถึงตรงนี้ว่า เราพิสูจน์แล้วหลังจากที่เราได้ศึกษาพระคัมภีร์แล้วเนี่ย เราก็จะได้มีโอกาสที่จะมีประสบการณ์พิสูจน์จากตัวเองน้ำพระทัยพระเจ้าดี ดีมากเลย ดีสำหรับเรา พระเจ้าจัดเตรียมอย่างนี้ไว้ให้เราด้วยวิธีนี้ด้วยเส้นทางนี้มันอาจจะไม่ตรงกับความคิดเดิมของเราแต่ถ้าเราศึกษาพระคัมภีร์เราจะเข้าใจอ๋อ เส้นทางของพระเจ้าดีกว่าดีจนเราไม่สามารถจะ ปฏิเสธได้เลยอะ แล้วเราก็จะบอกไอ้ความคิดเดิมของเราว่าชีวิตเรามันต้องเป็นอย่างนี้สิมันถึงจะดีพอเรามาเจอหลักการของพระเจ้าหรือน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะรู้สึกว่าดีกว่าที่เราคิด พอเราเจอสิ่งที่ดีกว่าเราจะเปลี่ยนความคิดครับ นะฮะและอันที่3นะครับคำที่น่าสนใจก็คือดียอดเยี่ยม ดียอดเยี่ยมความหมายง่ายๆก็คือน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและสวยงามสำหรับเรา หลายครั้งผม มีประสบการณ์นะ ผมอธิษฐานขอพระเจ้าพระเจ้าผมอยากมีชีวิตแบบนี้ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดี แต่พอผมมาศึกษาพระคัมภีร์ไม่ใช่ น้ำพระทัยพระเจ้าดีกว่าที่ผมคิดผมก็เปลี่ยนความคิด นะในพระคัมภีร์บอกว่าจะได้รู้ว่าอะไรดียอดเยี่ยม หมายความว่าเราได้รู้ไงครับว่า น้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ย ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นพอเราได้ศึกษาเราก็จะสรุปจากการที่เราได้พิสูจน์ หรือได้ทดสอบหลังจากเราได้ทดสอบด้วยตัวเอง นะครับ เราก็จะได้รับการพิสูจน์เปิดใจตรงนี้ก็คือเราจะรู้ด้วยตัวเองเลยว่าน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่เราพึงพอใจเรารู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมและนี่ก็คือขั้นตอนที่จะเกิดขึ้น เพราะคุณมีความเข้าใจในความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ ระบบความเชื่อของเรามันจะเปลี่ยน เพราะเราจะหันไปเชื่อในสิ่งที่ดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมเชื่อในเส้นทางพระเจ้าเชื่อในระบบระเบียบและวิธีการของพระเจ้าเมื่อระบบความเชื่อหรือระบบความคิดของเราเปลี่ยนไปตาม น้ำพระทัยพระเจ้าชีวิตภายนอกจะเปลี่ยนนะ เมื่อคุณเองได้รับประสบการณ์ของการเปลี่ยนแปลงภายนอกตอนนี้เนี่ยแหละครับ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณจะกล้าพูดเลยคุณจะกล้าพูดกับผู้คนเลยว่า น้ำพระทัยพระเจ้าดีจริงๆเราจะพูดด้วยความมั่นใจเลยนะครับ นะครับเราจะพูดด้วยความมั่นใจเวลาที่เราไปประกาศข่าวประเสริฐเราจะบอกว่าน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ย ดีจริงๆวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะท้าทายคุณผู้ฟังนะครับ ใช่ครับชีวิตเราอาจจะรู้สึกมันยุ่ง วุ่นวายมีงานหนักนะครับมีภาระที่ต้องทำเรียงกันมาเป็นตับเลยนะครับแต่ผมนะ ท้าทายคุณผู้ฟังนะครับ เราทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากัน เวลามันก็ต้องบริหารหาเวลานะครับ ที่จะให้ สายตาของคุณจิตใจของคุณการใคร่ครวญของคุณนะได้แช่ตัว ลงไปในข่าวประเสริฐ อนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงระบบความเชื่อ ของคุณนะครับโดยผ่านในการศึกษาพระวจนะคำความจริงนะครับ พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงคุณจากภายในมาสู่ภายนอก เป็นประสบการณ์ในกายภาพที่คุณจะจับต้องได้ ความดีของพระเจ้าเนี่ยจะปรากฏเป็นสิ่งที่คุณจับต้องได้อย่างชัดเจนแล้วคุณจะสามารถบอกกับคนรอบข้างด้วยความมั่นใจเลยว่า ผมหรือดิฉันเนี่ยแน่ใจเลยว่าน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณแล้วนะครับ ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกขอให้ ชีวิตของลูกได้มีเวลาที่จะ ศึกษา น้ำพระทัยของพระเจ้าหลักการความจริง วิธีการของพระเจ้า ลูกขอวาง สิ่งที่ลูกคิดเองเออเองมาแต่ก่อนแล้วลูกอยากเรียนรู้ สิ่งที่พระองค์ทรงบอกว่ามันดี พระเจ้าเราขอให้สิ่งนั้นที่ลูกกำลังเรียนรู้ได้รับรู้เนี่ย ได้ทำให้ลูกยอมจำนนคุกเข่า อ่อนน้อมถ่อมตนที่จะเปลี่ยนความคิดของลูกไปอยู่ในแนวทางของพระองค์ ขอให้พระวจนะคำความจริงเปลี่ยนแปลงจิตใจลูกเปลี่ยนแปลงระบบความคิดเปลี่ยนแปลงระบบความเชื่อของลูก และผลลัพธ์ก็คือได้ออกมาเป็นสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตภายนอกจริงๆเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของลูกตามน้ำพระทัยไม่ใช่ตามแบบของโลกที่เรียกว่าดีนั้น ปรากฏส่องสว่างให้กับคนรอบข้างได้เห็นด้วยเราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า วันนี้นะครับพระวจนะคำที่เราได้ใคร่ครวญกันนะครับจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังอย่างมากเลยนะครับ จะรอดูด้วยกันนะครับว่า ระบบความคิดความเชื่อของคุณผู้ฟังเปลี่ยนไปตามพระวจนะคำพระเจ้าชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแน่นอนนะครับเอเมนนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ ในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ